ใจเข้าแล้วก็หายใจออก หายใจเข้ารู้หายใจเข้าหายใจออกรู้หายใจออกหาย สั้นยาว มีสติ ในลมหายใจ ตอนหัวค่ำ จนจิตพระองค์เข้าสู่ความสงบ เกิดญาณทัศนะขึ้นมา สมาธิกับฌานฌานกับสมาธิ ฌาน เป็นผลพลอยได้จากสมาธิถ้าจิตไม่สงบฌานจะไม่เกิด เมื่อจิตสงบฌานเกิด เพราะนั้นจิตพระองค์เข้าสู่ความสงบเกิดญาณทัศนะ ระลึกชาติหนหลังได้ เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ชาติที่แล้ว เป็นมายังไงเป็นไปยังไง เหมือนกับพวกเรา มาจากกรุงเทพมาจากที่ไหนๆหรือวันนี้เราทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้ามาถึงวันนี้ เราก็ไล่ถอยหลังไป อันนี้คือ ปุพเพนิวาสปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้เรียงลำดับ แต่ความรู้ของพระองค์ในจุดนี้ เป็นความรู้ของพุทธะ เป็นความรู้ที่ เฉียบพลันเร็วไว กว้างไกล พร้อมหมดทุกอย่าง จากนั้นพอถึงเที่ยงคืนพระพุทธองค์กำหนด เข้าสู่ความให้ละเอียดเข้าไปอีก รู้ ได้จุตูปปาตญาณตรัสรู้ การจุติของสัตว์การเกิดการตายของสัตว์การไปการมาของวิญญาณต่างๆ พระพุทธองค์ก็รู้ ได้ตรัสรู้ตรงนั้น พอจวนสว่างพระพุทธองค์ พิจารณาปฏิจจสมุปบาท อวิชชาปัจจยาสังขารา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดออกมาจากความโง่เขลา ความหลง จนถึงโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุมนัสสะ มนัสสุอุปายาต การเศร้าโศก ร้องไห้พี่รอยรำพันทั้งหลายแหล่ออกมาจากตัวไม่รู้ตัวหลง ตัวนั้นเป็นตัว อันตรายเรียกว่าเป็นพื้นฐานของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงคือความหลง แต่พุทธองค์ พิจารณาตัวนั้นพิจารณาปฏิจจ สมุปบาทนั้น พระองค์ได้ตรัสรู้ จะว่าอาสวัคยญาณ ญาณอย่างรู้ว่าพระพุทธองค์ หลุดพ้นจากกิเลสไม่มีราคะโทสะโมหะแล้ว หมดจดจากกิเลสแล้ว ชำระใจของพระองค์ให้ผ่องใสแล้ว ใจของพระองค์ เหมือนกับมีเชื้ออยู่คือกิเลสราคะโทสะโมหะ เหมือนจะเป็นเมล็ดข้าวหรือเมล็ดขนุนหรือเมล็ดอะไรก็ตาม เผือกมันอะไรก็ตาม มันมีเชื้ออยู่ในนั้น แต่พระพุทธองค์ได้ใช้ตปะธรรมคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมานึ่งมาเผามากำจัด สิ่งที่เป็นเชื้ออยู่ในนั้นออกหมด พอมันเผาออกแล้วด้วยตปะธรรม นึ่ง เผาไฟ <coughs> จนมันสุก หมดเชื้อ ทำให้เชื้อมันไม่เกิด อย่างเม็ดข้าวเนี่ยเอาไปนึ่งซะ เอาออกมาแล้วใครจะไป หว่านลงท้องนาที่ไหนนาดิบนาดีขนาดไหนมันก็ปลูกไม่เกิดเพราะเหตุไรเพราะมันไม่มีเชื้อ เชื้อที่ทำให้เกิดมันหมดแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันพระพุทธองค์ท่าน กำจัดเชื้อคือกิเลสราคะโทสะโมหะออกจากใจของพระองค์ จนพระองค์ หมด เชื้อที่จะนำ ใจของพระองค์ไปเกิดแล้ว อันนี้คือความบริสุทธิ์ เรียกว่านิพพานังปรมังศูนย์อย่าง นิพพานศูนย์ ศูนย์เชื้อ เชื้อจะทำให้เกิดมันศูนย์ นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะมันหมดเชื้อแล้ว มันมีแต่ความบริสุทธิ์ ก็มีแต่ความ สุข ไม่มีอย่างอื่น เรียกว่านิพพาน เหนือกว่าสิ่งใดทั้งหมด จนนอกเหนือจากสมมุติทั้งหลายทั้งปวง อันนี้คือพุทธ ประวัติ ที่พระพุทธองค์ที่พระพุทธเจ้า ของเราได้ บำเพ็ญเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ที่ว่ากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้า ที่สิทธัตถะนั่งอยู่โคลนต้นโพที่ท่านได้ตรัสรู้ธรรมท่านกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก แต่หายใจเข้ารู้หายใจเข้าหายใจออก